สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนนะครับ สวัสดีตอนเย็นนะครับ สวัสดีตอนเย็นวันเลิกงานนะครับ กำลังเดินทางกลับบ้านทุกคน วันนี้ มีเรื่องจะมา เมาท์มอยเล่าสู่กันฟังดี คืออย่างงี้เด้อ พอดีว่าวันนี้เนี่ยนัดผู้ปกครองนะครับ <laughs> นัดเด็กมารับนมนะครับ มารับนมกล่อง มารับอาหารกลางเงินค่าอาหารกลางวันเด้ อันมีแม่ใหญ่อันนึงแหม โอ้ พี่น้องเอ๋ย ข้อยอยากหัว <laughs> อัน มาฮอดปึ๊บ ครู อันนมกล่องนี่บ่เอาได้บ่พะนะแม่นหยังยาย มันบ่กินแหมเอาไปน่ะ มันบ่กิน แลกเป็นเงินได้บ่โอ้ยยายบ่ได้ดอก แลกเป็นเงินบ่ได้เขาให้เป็นนมกล่อง เขาให้เป็นนมกล่องก็เป็นนมกล่องตั่ว หลานบ่กินก็ต้องมันกินเด้ยาย ขนาดมาโรงเรียนมันยังกินอยู่ ก็เลยบอกผู้ปกครองไปอย่างนี้แหละนะครับ ทีนี้รู้ไหมครับว่าเป็นยังไง ผู้ปกครองก็เลยว่า โอ๊ยข้อยอยากได้เป็นเงินแหม โอ๊ยข้อยอยากได้เป็นเงินแหม ครูก็เลยยื่นเงินค่าอาหารกลางวันไปให้นะครับ ในสัปดาห์นี้เนาะ ยื่นไปให้เสร็จปุ๊บ เพิ่นว่า เอ้าก็ได้น้อยแท้เพิ่นน่ะ เอ้า แม่ใหญ่นี่แหม ก็ว่าได้น้อยแท้ ก็เลยบอกว่า เอ้ามันก็ได้เท่ากันทุกคนครับ เพิ่นก็เลยว่า เอ้าแม่ใหญ่อันผู้ปกครองผู้นั้นคือว่าได้200พะนะ เอ้าก็ลูกเขามี2คนแหม เขาก็ได้200ตั่ว ลูกเจ้าของอันมีผู้เดียวแหมคือสิเอาส่ำเขาแหม โอ๊ยจั่งซี้ก็มีแหมคนเรา ข้อยงึด บัดว่าอั่น คุณยาย เอาใบงาน เอาแบบฝึก เอาใบความรู้ไปให้อั่นลูกนำเด้อพะนะ ให้มันเฮ็ดนำพะนะ โอ๊ยบ่เอาไปได้บ่ พะนะเพิ่นตอบมาแหม อันนี้ก็เลยตอบไปว่า ก็เลยถามว่าเป็นหยังยายคือเจ้าคือว่าจั่งซั้นพะนะ เพิ่นว่าเอาไปน่ะ มันบ่เฮ็ดดอกครูมีแต่ฉันนี่ล่ะเฮ็ดพะนะฉันปวดหัวพะนะ โอ๊ยพี่น้อง ข้อยละขำ มันบ่เฮ็ดดอกครูพะนะ มีแต่ละฉันนี่ล่ะแต่เฮ็ดพะนะ โอ้ เนาะ โควิดก็ได้เนาะ เว้าส่ำนี้ล่ะพี่น้อง <laughs> เรื่องขำขันประจำวันครับ ไปก่อนเด้อ บัดนี้ขับรถก่อน มันก็สิสั่นๆแหน่ซั้นดอก ทางบ่ดีครับ ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีครับ